สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของบันไดเสียงเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ Channel YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปการสอนเกี่ยวกับดนตรีต่อๆไปนะครับ บันไดเสียงคืออะไร บันไดเสียงหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า scale นะครับ ก็หมายถึงกลุ่มของตัวโน้ตที่มีการจัดเรียงลำดับขั้นความสูงต่ำของเสียงเนี่ย โดยมีระยะห่างในแต่ละลำดับขั้นนั้นแตกต่างกันออกไปตามโครงสร้างของบันไดเสียงในแต่ละชนิด โดยการไล่ระดับเสียงจากเสียงต่ำไปหาเสียงสูงหรือที่เรียกว่า ascending แล้วก็การไล่จากเสียงสูงลงมาหาเสียงต่ำก็คือ descending นะครับ บันไดเสียงนั้นก็จะมีหลายชนิด แต่ละชนิดก็จะมีสำเนียงของเสียงที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละวัฒนธรรม แล้วก็แต่ละยุคสมัย บันไดเสียงหลักๆเดี๋ยวก็จะแบ่งออกได้อยู่สองชนิดก็คือ หนึ่ง Diatonic Scale สอง Chromatic Scale บันไดเสียง Diatonic หรือ Diatonic Scale ก็คือบันไดเสียงที่มีเจ็ดเสียงนะครับ ซึ่งประกอบด้วยโน้ตตัว C หรือโด D หรือเร E หรือมี F หรือฟา G หรือโซ A หรือลา B หรือ T มีแปดลำดับขั้น แต่ละลำดับขั้นนั้นก็จะมีระยะห่างของเสียงเป็นเสียงเต็ม หรือใช้คำว่า whole step หรือหนึ่งโทน หรือสองเซมิโทน และห่างกันครึ่งเสียง หรือใช้คำว่า half step หรือหนึ่งเซมิโทนคละกันไป โดยในแต่ละลำดับขั้นนั้นก็จะมีชื่อเรียกตามลำดับขั้นดังนี้นะครับ ลำดับขั้นที่หนึ่งเรียกโทนิก ลำดับขั้นที่สองเรียก supertonic ลำดับขั้นที่สามเรียก mediant ลำดับขั้นที่สี่เรียก subdominant ลำดับขั้นที่ห้าเรียก dominant ลำดับขั้นที่หกเรียก submediant ลำดับขั้นที่เจ็ดเรียก leading note และลำดับขั้นที่แปดเรียกโทนิก บันไดเสียง diatonic ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือบันไดเสียง major หรือ major scale แล้วก็บันไดเสียง minor หรือ minor scale นั่นเองนะครับ บันไดเสียง major ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือบันไดเสียง major ทาง sharp บันไดเสียง major ทางแฟลต โดยกำหนดระยะห่างตามโครงสร้างดังนี้คือ ลำดับขั้นที่หนึ่งมาหาสองห่างกันเต็มเสียงหรือหนึ่งโทนหรือสองเซมิโทน ลำดับขั้นที่สองมาสามห่างกันเต็มเสียง ลำดับขั้นที่สามมาสี่ห่างกันครึ่งเสียงหรือหนึ่งเซมิโทน ลำดับขั้นที่สี่มาห้าห่างกันเต็มเสียง ลำดับขั้นที่ห้ามาหกห่างกันเต็มเสียง ลำดับขั้นที่หกมาเจ็ดห่างกันเต็มเสียง และลำดับขั้นที่เจ็ดมาแปดห่างกันครึ่งเสียงนะครับ โดยในระยะห่าง สาม มา สี่ เจ็ด มา แปดเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายเส้นโค้งขีดเชื่อมโยงกันให้รู้ว่ามันมีระยะห่างกันครึ่งเสียงนะครับ นี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบให้เราเห็นคำว่าครึ่งเสียงกับเต็มเสียงนะครับ จากโน้ตในบรรทัดห้าเส้นก็คือการไล่โดเรมีฟาซอลลาทีโด เครื่องหมายเส้นโค้งที่ขีดเชื่อมโน้ตตัวที่สามมาสี่ เจ็ดมาแปดก็คือบอกให้รู้ว่ามันมีระยะห่างกันอยู่ครึ่งเสียงนะครับ ก็คือมีกับฟาทีกับโด ทีนี้รูปลิ่มเปียโนด้านบนนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ก็จะมีอยู่สองสีคือสีขาวกับสีดำ C D E F G A B เนี่ยก็คือการไล่เรียงโดเรมีฟาซอลลาทีโด ลิ่มสีดำก็คือคำว่า sharp กับแฟต เช่น C กับ D เนี่ยจะมีสีดำคั่นอยู่ ระหว่าง C มา D ถ้าเราดูนะครับลิ่มสีดำก็คือ C sharp กับ D flat นั่นหมายความว่า C ถูกเครื่องหมายแปลงเสียง เครื่องหมาย sharp เนี่ยทำให้มันมีเสียงสูงขึ้นครึ่งเสียงก็จะกลายเป็น C sharp ส่วน D ถูกเครื่องหมายแปลงเสียงหรือเครื่องหมายแฟตเนี่ยครับทำให้เสียงมันต่ำลงครึ่งเสียงก็จะกลายเป็น D flat นั่นเอง นั่นหมายความว่า C sharp กับ D flat ก็คือเสียงเดียวกันแต่มีชื่อเรียกแตกต่างกันนะครับ ส่วนทีนี้เสียง E สังเกตมันจะมีลูกศรชี้ลงก็คือจะเป็น F flat กับตัว F มีลูกศรชี้ลงเป็น E sharp นะครับ นั่นหมายความว่า F ถูกเครื่องหมายแปลงเสียง เครื่องหมายแฟตนะครับทำให้เสียงต่ำลงครึ่งเสียง ครึ่งเสียงของ F ก็คือ F flat นะครับ แต่ในทางปฏิบัติก็คือกดเสียง E นะครับ เหมือนกัน E ถูกเครื่องหมาย sharp มันมีเสียงสูงขึ้นครึ่งเสียง E sharp ในทางปฏิบัติก็คือกดเสียง F นะครับ อันนี้ผ่านได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงผมอธิบายซ้ำอีกทีนึงนะครับ บันไดเสียง major ทาง sharp นะครับ ในการสร้างบันไดเสียง major ทาง sharp นั้นเนี่ย เราจะตั้งต้นจากบันไดเสียง C major โดยการแบ่งบันไดเสียง C major ออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสี่ตัวโน้ต ซึ่งเรียกกลุ่มตัวโน้ตนี้ว่า tetrachord นะครับ เป็นยังไงดูกันต่อนะครับ จาก C major scale นะครับ ก็คือการไล่โดเรมีฟาซอลลาทีโดหรือ C D E F G A B C นะครับ แบ่งกลุ่มของตัวโน้ตออกเป็นสองชุด ชุดละสี่ตัวนะครับ ก็คือ tetrachord ที่หนึ่งก็คือจะมีโดเรมีฟานะครับ tetrachord ที่สองก็จะมีซอลลาทีโดนะครับ จากนั้นสร้างบันไดเสียงต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับเอา tetrachord ที่สองของบันไดเสียงเดิมไปตั้งต้นเป็น tetrachord ที่หนึ่งของบันไดเสียงใหม่แล้วไล่ลำดับเสียงตามลำดับขั้นนะครับจาก G A B C ก็ไล่ต่อเป็น D E F G นะครับทีนี้จากนั้นก็ยก leading note หรือโน้ตในลำดับขั้นที่เจ็ดเนี่ยให้มันมีเสียงสูงขึ้นจากเดิมครึ่งเสียงเพื่อให้มันตรงตามโครงสร้างของบันไดเสียง major นะครับนั่นหมายความว่าในโครงสร้างมันลำดับขั้นที่เจ็ดเนี่ยกับแปดเนี่ยเขาให้ห่างกันอยู่ครึ่งเสียงแต่ทีนี้ถ้าเราพิจารณาจากโน้ตที่เรายังไม่ได้เติมเครื่องหมาย sharp นะครับห้ามาหกเนี่ยห่างกันหนึ่งเสียงเต็ม D กับ E ก็ห่างกันหนึ่งเสียงเต็มหกมาเจ็ดเนี่ยให้ห่างกันหนึ่ง หนึ่งเสียงเต็มแต่ตอนนี้คือ E กับ F เนี่ยมันห่างกันอยู่ครึ่งเสียงณขณะเดียวกันเจ็ดกับแปดเขาให้ห่างกันครึ่งเสียงแต่ตอนนี้ F กับ G เนี่ยมันห่างกันอยู่หนึ่งเสียงเต็มเพราะฉะนั้นการจะทำให้ลำดับขั้นที่หกกับเจ็ดห่างกันหนึ่งเสียงเต็มและเจ็ดกับแปดนั้นห่างกันครึ่งเสียงได้นั่นหมายความว่าตัว F หรือตัวฟาเนี่ยจะต้องขยับตัวเองสูงขึ้นครึ่งเสียงเพราะนั้นจึงเป็นสาเหตุที่จะต้องเติมเครื่องหมาย sharp เข้าในลำดับขั้นที่เจ็ดนะครับเพราะนั้นก็จะได้บันไดเสียงใหม่คือบันไดเสียง G major scale นะครับก็คือการไล่จากซอล ลา ที โด เร มี แล้วก็ฟา sharp แล้วก็ซอลนะครับก็จะติด sharp อยู่หนึ่งตัวนั่นคือคือเสียง F sharp นะครับนี่คือบันไดเสียง G major scale นะครับบันไดเสียงใหม่ การสร้างบันไดเสียงในลำดับต่อต่อไปของบันไดเสียง major ทาง sharp นะครับ แน่นอนว่าจาก G major scale ที่เราสร้างจาก C major scale นะครับตอนนี้เราก็จะสร้างบันไดเสียงต่อไปที่มันถัดจาก G major scale นะครับสังเกตนะครับหลังกุญแจซอนเนี่ยมันจะมีเครื่องหมาย sharp เขียนกำกับอยู่ในบรรทัดห้าเส้นในเส้นที่ห้านะครับเครื่องหมายชนิดนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายบอกบันไดเสียงหรือเครื่องหมาย key signature นะครับหลายๆคนเล่นดนตรีคงจะได้ยินคำถามที่ว่าเพลงนี้อยู่คีย์อะไรคำว่าคีย์อะไรนะที่นี้คำว่าคีย์คือย่อมาจากคำว่า key signature นั่นหมายความว่าเพลงนี้มันอยู่ในบันไดเสียงอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เครื่องหมาย key signature นี่บอกให้รู้ว่า G major scale หรือบันไดเสียง G major เนี่ยจะติด sharp อยู่หนึ่งตัวก็คือเสียงฟา sharp นะครับทีนี้เขาบอกว่าในการสร้างบันไดเสียงใหม่เนี่ยให้แบ่งกลุ่มตัวโน้ตหรือ tetrachord ในบันไดเสียงเดิมออกเป็นสองกลุ่มจากนั้นเอา tetrachord ที่สองของบันไดเสียงเดิมลงมาตั้งต้นเป็น tetrachord ที่หนึ่งของบันไดเสียงใหม่เพราะนั้นเราจะสร้างบันไดเสียงใหม่จาก G major scale เนี่ยสร้างใหม่ก็แบ่งเอา tetrachord ที่สองของ G เนี่ยลงมาตั้งต้นเป็น tetrachord ที่หนึ่งก็จะได้เป็น D E F sharp G จากนั้นก็ไล่ลำดับขั้นของเสียงก็คือจาก G ก็มาเป็น A B C D ต่อนะครับเพราะนั้น แล้วเมื่อเราไล่ลำดับขั้นนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ยก leading note หรือโน้ตตัวที่เจ็ดเนี่ยเติมเครื่องหมาย sharp ก็คือยกให้มันมีเสียงสูงขึ้นจากเดิมครึ่งเสียงเพื่อให้ตรงตามโครงสร้างของบันไดเสียง major ทาง sharp นะครับ ก็จะกลายเป็นโด sharp สังเกตเครื่องหมาย key signature เนี่ยก็จากหนึ่ง sharp ก็จะเพิ่มเป็นสอง sharp นั่นบอกให้รู้ว่าบันไดเสียง D major scale ติด sharp อยู่สองตัวนะก็คือตัว F sharp กับ C sharp นั่นเองนะครับ เราไปสร้างบันไดเสียงต่อไปกันนะครับ จาก D major scale นะครับเราจะสร้างบันไดเสียงต่อไปนะครับแบ่งกลุ่มของตัวโน้ตเหมือนเดิมเอา tetrachord ที่สองของบันไดเสียงเดิมมาตั้งต้นเป็น tetrachord ที่หนึ่งของบันไดเสียงใหม่นะครับจากนั้นก็ไล่ลำดับเสียงให้ครบตามลำดับขั้น แล้วยก leading note คือโน้ตในตัวที่เจ็ดตอนนี้เป็นตัว G นะครับให้สูงขึ้นจากเดิมครึ่งเสียงนะครับ ก็จะได้บันไดเสียงใหม่ที่มี sharp อยู่สามตัวคือเสียง F sharp C sharp แล้วก็ G sharp นะครับก็คือบันไดเสียง A major scale นะครับส่วนถ้าใครสงสัยว่าทำไมตัว F จะต้องติด sharp คำตอบก็คือเพื่อให้โน้ตมันมีระยะห่างของโครงสร้างตามโครงสร้างที่ Major Scale กำหนดนะครับหรือถ้าสงสัยยังไงก็พิมพ์ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงผมอธิบายสำหรับคนที่ไม่เข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาจาก A major scale ที่ติด sharp อยู่สามตัวคือเสียงฟาโดซอนนะครับหรือ F C G นะครับเราสร้างบันไดเสียงใหม่แบ่งกลุ่มตัวโน้ตเหมือนเดิมเอา tetrachord ที่สองของ A ลงมาตั้งต้นใหม่นะครับก็จะได้เป็น E F sharp G A นะครับแล้วก็ไล่เรียงลำดับขั้นนะครับ แล้วก็ยก leading note เพราะฉะนั้นก็จะได้บันไดเสียงใหม่ก็คือ E major scale นะครับที่ติด sharp อยู่ทั้งหมดสี่ตัวก็คือ ฟาโดซอนเลนะครับหรือ F C G D นะครับ จาก E major scale เราสร้างต่อนะครับแบ่งกลุ่มเหมือนเดิมเอากลุ่มที่สองลงมาตั้งต้นใหม่กลุ่มที่สองของ E ก็คือ B C sharp D sharp แล้วก็ E มาตั้งต้นเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไล่เหมือนเดิม ยกเจ็ดขึ้นครึ่งเสียงก็คือ A sharp นะครับเพราะนั้นก็จะได้บันไดเสียง B major scale ที่ติด sharp อยู่ทั้งหมดนี่ห้าตัวก็คือฟาโดซอนเลลานะครับ ต่อมาจาก B major scale นะครับเราจะสร้างเป็นบันไดเสียงใหม่แบ่งออกเป็นสองชุดชุดที่สองมาตั้งต้นนะครับ ก็จะติด sharp เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับก็ได้บันไดเสียง F sharp major scale นะครับก็จะติด sharp อยู่ทั้งหมดเนี่ย หกตัวนะครับ จาก F sharp major นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ แบ่งออกเป็นสองชุดเอา tetrachord ที่สองมาตั้งต้นใหม่นะครับ แล้วก็ไล่เรียง แล้วก็จะได้บันไดเสียงสุดท้ายก็คือ C sharp major scale นะครับ บันไดเสียง major ทาง sharp นะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ C sharp major scale ก็จะติด sharp ทั้งหมดทุกตัวโน้ตก็คือ C sharp D sharp E sharp F sharp G sharp A sharp B sharp แล้วก็ C sharp นะครับ ต่อมาบันไดเสียง major ทางแฟลตนะครับ ในการสร้างบันไดเสียง major ทางแฟลตนั้นเนี่ยก็จะต่างจาก major ทาง sharp นะครับ major ทาง sharp คือแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือ tetrachord ที่หนึ่งกับ tetrachord ที่สองนะครับ แต่ในบันไดเสียง major ทางแฟลตเราจำง่ายๆ คือเอาโน้ตจากลำดับขั้นที่สี่เนี่ยมาตั้งต้นเป็นลำดับขั้นที่หนึ่งของบันไดเสียงใหม่นะครับ แล้วก็ไล่ลำดับเสียงให้ครบตามลำดับขั้นต่อๆไป โดยระยะห่างของตัวโน้ตในแต่ละลำดับขั้นนั้นจะต้องมีระยะห่างของระดับเสียงตามโครงสร้างของบันไดเสียง major นะ จากบันไดเสียง C major นะครับ ก็คือการไล่โดเรมีฟาซอลลาทีโดหรือ C D E F G A B C นะครับ ในการสร้างบันไดเสียง major ทาง sharp ก็ตั้งต้นจาก C major scale นะครับ แล้วก็ในการสร้างบันไดเสียง major ทางแฟลตก็ตั้งต้นจาก C major เช่นเดียวกันนะครับ สูตรเขาบอกว่าให้เอาโน้ตในลำดับขั้นที่สี่มาตั้งต้นเป็นลำดับขั้นที่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็ไล่เรียงลำดับขั้นให้ครบตามระดับเสียงนะครับ แล้วก็ในลำดับขั้นที่สี่นะครับในบันไดเสียง major ทางแฟลตเนี่ยก็คือโน้ต subdominant จะต้องลดลงครึ่งเสียงนะครับ เพราะฉะนั้น ติดแฟลตมาที่ตัว B ก็จะได้เป็น B flat นะครับ เพราะฉะนั้น F major scale ติดแฟลตอยู่หนึ่งตัวก็คือเสียง B หรือเสียง T นั่นเองนะครับ การสร้างบันไดเสียงในลำดับต่อๆไปของบันไดเสียง major ทางแฟลตนะครับ จาก F major scale นะครับ เอาโน้ตในลำดับขั้นที่สี่มาตั้งต้นเป็นหนึ่งของบันไดเสียงใหม่นะครับ แล้วก็ไล่ระดับเสียงให้ครบ แล้วก็ติดแฟลตในตัวที่สี่นะครับ ให้โน้ตในตัวที่สี่มีเสียงต่ำลงครึ่งเสียงก็จะได้บันไดเสียงใหม่ก็คือ B flat major นะครับ ที่ติดแฟลตสองตัวก็คือตัว B flat กับ E flat นะครับ จากนั้นจาก B flat major scale นะครับ สร้างบันไดเสียงใหม่ เอาตัวที่สี่ลงมาเหมือนเดิม แล้วก็ไล่ทำเหมือนเดิมนะครับ ติดแฟลตตัวที่สี่ก็จะได้บันไดเสียง E flat major scale ที่ติดแฟลตก็คือมีตัว E flat ตัว A flat แล้วก็ตัว B flat นะครับสามตัว จาก E flat major scale นะครับ สร้างใหม่เอา A ลงมาก็จะได้เป็น A flat B flat C D แล้วก็ไล่เรียงให้ครบนะครับ ติดตัวที่สี่ต่ำลงครึ่งเสียงเหมือนเดิมนะครับทำคล้ายๆกับ major ทาง sharp นะครับ ก็จะได้บันไดเสียงใหม่ก็คือ A flat major scale นะครับ ที่ติดแฟลตอยู่สี่ตัวก็คือ T มี ลา เลนะครับ จาก A flat major scale นะครับ เอาตัวที่สี่ลงมาเหมือนเดิม ก็จะได้ D flat ลงมาเรียง ทำเหมือนเดิมนะครับ ติดแฟลตตัวที่สี่ ก็จะได้บันไดเสียงใหม่ก็คือ D flat major scale นะครับ ที่ติดแฟลตอยู่ห้าตัวคือ T มี ลา เล ซอนนะครับ จาก D flat major scale นะครับ สร้างบันไดเสียงใหม่ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ติดแฟลตตัวที่สี่ ก็จะได้บันไดเสียง G flat major scale นะครับ ที่ติดแฟลตทั้งหมดหกตัวก็คือ T มี ลา เล ซอน โด นะครับ ติดแฟลตอยู่หกตัว จาก G flat major scale นะครับ เราจะสร้างบันไดเสียงต่อไปนะครับ ก็เอาตัวที่สี่ลงมาก็คือ C flat นะครับ แล้วก็ไล่เรียงให้ครบทำเหมือนกับ บันไดเสียงเดิมอื่นๆที่เราเคยทำนะครับ จากนั้นก็เติมแฟลตในตัวที่สี่นะครับ ก็กลายเป็น F flat นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้บันไดเสียง C flat major scale นะครับ ที่ติดแฟลตทุกตัวโน้ตนะครับ ทริคการจำนะครับ หรือว่าสูตรการจำชื่อบันไดเสียง แล้วก็ระดับเสียงที่ติดเครื่องหมาย sharp flat ในบันไดเสียง major นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราจะใช้งานมันจะได้จำได้ง่ายๆ ไม่ต้องมาเขียนนะครับ เราจำท่องให้ขึ้นใจนะครับฟาโดซอนเลลามีทีนะครับ แต่เราต้องรู้นะครับว่าฟาก็คือ F โดก็คือ C นะครับ เพราะนั้นเราท่องฟาโดซอนเลลามีทีนะครับ ถ้าเป็นเสียงบันไดเสียง major ทาง sharp นะครับ ให้จำเป็นฟาโดซอนเลลามีที แต่ถ้าเป็นทางแฟลตจะไล่ย้อนกลับก็คือเป็นทีมีลาเลซอนโดฟา มันเป็นยังไงดูต่อนะครับ จากฟาโดซอนเลลามีทีนะครับ เราจำทางด้าน sharp จะไล่ไปทางขวามือนะครับ ชื่อของบันไดเสียงก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ถัดจากระดับเสียงที่ติด sharp ในระบบเรียกชื่อของตัวโน้ตในระบบอักษรนะครับ จาก F นะครับ ตอนนี้ F ก็คือตัวระดับเสียงที่มันติดเครื่องหมาย sharp นะครับ ตัว F ถัดจาก F ก็คือ G เพราะนั้นโน้ตที่ติด sharp หนึ่งตัวตัวฟาหรือ F เนี่ยชื่อบันไดเสียงก็คือ G major scale นะครับ G major ติด sharp หนึ่งตัวคือเสียงฟา ติด sharp สองตัวฟาโด ถัดจากตัวโดหรือ C เนี่ยก็คือ D เพราะนั้น D major scale ติด sharp สองตัวคือฟาโดนะครับ มาถึงตอนนี้ใครงงไหมเอ่ย ฟาโดซอนถัดจากตัว G นะครับ ติด sharp สามตัวก็คือ A major scale ฟาโดซอนเลติด sharp สี่ตัวก็คือบันไดเสียง E major scale ฟาโดเลลานะครับ ถัดจากตัว A ก็คือ B เพราะฉะนั้นติด sharp ห้าตัวคือ B major scale ฟาโดซอนเลลามีนะครับ ติด sharp หกตัว ถัดจากตัว E คือ F sharp นะครับ ฟาโดซอนเลลามี ที ถัดจากตัว B ก็คือ C sharp ตรงนี้จะช่วยให้เราเข้าใจได้ง่ายนะครับ เวลาเราเล่นดนตรีอยู่แล้วมีเพื่อนถามว่าเพลงนี้กี่ sharp กี่แฟตหรือคีย์อะไรเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าสาม sharp สาม sharp คือบันไดเสียงไหนล่ะ ฟาโดซอนสาม sharp ก็คือ A major scale เพราะฉะนั้นเราจะได้คิดได้ง่ายนะครับจำให้ดีนะครับจำให้ขึ้นใจ จากการจำใน major ทาง sharp นะครับ ทีนี้มาดู major ทางแฟตนะครับ จากฟาโดซอนเลลามีทีนะครับ ถ้าเป็นทางแฟตเราจะไล่ย้อนกลับเป็นทีมีลาเลซอนโดฟานะครับ ที่การจำก็จะเป็นอย่างนี้ มีชื่อบันไดเสียงครับ F major เนี่ยจะติดแฟตหนึ่งตัวก็คือตัว T นะครับ trick การจำก็คือชื่อของบันไดเสียง major ทางแฟตเนี่ยก็คือโน้ตตัวที่มันติดแฟตก่อนตัวล่าสุด มันเป็นยังไงดูนะครับ F ติดแฟตหนึ่งตัวก็คือเสียง T หรือ B นะครับ ถ้าติดแฟตสองตัว T มีชื่อบันไดเสียงของสองแฟตก็คือตัวก่อนที่มันติดแฟตล่าสุดก็คือตัว B เพราะฉะนั้นชื่อบันไดเสียงคือ B flat major ติดแฟตสามตัวล่ะ T มีลา ตัวที่มันติดก่อนตัว A ก็คือตัวมี เพราะฉะนั้นชื่อบันไดเสียงมีก็คือ E E flat major T มีลาเลติดก่อนตัวเลก็คือตัวลา เพราะฉะนั้นตัวลาภาษาอังกฤษคือตัว A เพราะฉะนั้นบันไดเสียงคือ A flat major T เลลาซอนติดก่อนตัวซอนก็คือตัวเล เพราะฉะนั้นเลก็คือ D ก็จะเป็น D flat major T มีลาเลซอนโด เพราะฉะนั้นติดแฟตหกตัว ตัวซอน ทีมีลาเลซอนโด ก่อนตัวโดคือตัวซอนก็คือซอนคือ G G flat major ทีมีลาเลซอนโดฟา เพราะฉะนั้นติดแฟตเจ็ดตัวก็คือบันไดเสียง C flat major ดูแล้วเข้าใจไหมครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะพูดถึงบันไดเสียง minor ต่อนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ